So am I still waiting for this world to stop hating? Can't find a good reason, can't find hope to believe in. Drop dead, a bullet to my head. Your words are like a gun in hands. You can't
น้อง สองรอบแล้ว เชด โห ทำไมเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่ต้องมาจุดพลุเลย ไม่ต้องมาจุดพลุเลย โอ้โห ว่าจะเนียนสักนิดไม่ได้เนียนกับเขาเลย นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดเอา ฉากไหนไม่เนียนตัดแม่งจบง่ายดี นะ นี่ก็ถือว่าเป็นนะเหมือนเริ่มคลิปนะผมจะตัด2ช่วงนั้นออกไปนะ โอเคสวัสดีครับเอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้องน้ำนี้ไม่ได้ต้องห้องน้ำหญิงอย่างเดียว ปลดล็อก ปล็อกเอายัง โอเคไป สวัสดี กูเล่นก่อนเลย ห้ามบอกห้ามบอก เอาชุด สูทมาเยี่ยม ลากศพมาเก็บในช่องแอร์ผมเอ้ย <laughs> ไม่ใช่ช่องแอร์ดิ ในช่องฟิต <laughs> ใช่ช่องฟิตหรือว่า ในกล่องนะผมนะเยี่ยมโอเคครับต่อไปครับ ไปห้องน้ำนี่กันครับปลดล็อกแม่งเลยครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครนะโอเคครับสวัสดีครับผมมีคนเข้ามาแล้วไปครับ ให้เรา ไปที่ตรงลิฟต์ครับผมนะโอเคครับมันจะมีคนเข้ามานะครับเราจะต้องดึงไอ้หานี่ขึ้นไปครับผม นะไป let's go let's go นะโอเค ขึ้นลิฟต์ เร็ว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  ย้ายมันรีบมาผมนะมันยังไม่เข้ามานะลิฟต์เข้ามายัง มันเข้ามาแล้วแต่ลิฟต์ยังไม่มา ลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์เร็วๆลิฟต์เดี๋ยวมันเข้ามาไม่เอาโอเคมาแล้วผมปิดประตู โอเคปีนไปครับ เงียบ วู้ฮู้ โอเคครับเดี๋ยวเราดึงมันขึ้นมานะ รอมันนะผมรอมันมาครับผม ดูครับดูเนี่ยครับ เรามาแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเครอมันขึ้นมานะร้อยเหยื่อมา แต่ขออย่างเดียวว่าอย่าให้นี่มาไอ้นี่มานี่ยุ่งยุ่งยุ่งแน่นอน นะ เขายังเขายัง เขายังเขาดิเขาดิ เข้าแล้วมึงซวยกู ลิฟต์ขึ้นยังโอเคลิฟต์ขึ้นแล้วจับมันดึงมา <laughs> มึงตายซะ โอ้เกิดอะไรขึ้นนะผมไม่รู้ตอนนี้ผมลงไปก่อนแมบ สวัสดีครับสวัสดีครับผมเป็นพนักงานนะผมนะ โทษครับผมเป็นพนักงานครับผมไปล็อบบี้ต่อครับผมนะ เมื่อกี้ลิฟต์ขึ้นมายังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> เนียนตรงไหนวะเฮ้ย นะ ต้องรอสักนิดนะผมนะ โอเคไปครับผม เมื่อกี้ กดโทรศัพท์แป๊บเดียว นะไปครับลงล่าง ตอนนี้6 นาทีแล้วผมอันนี้ก็ยังจูบเหมือนเดิม ถามจริงมึงจูบแบบนี้เป็นชั่วโมงเลยไงวะ นะโอเคครับไปครับ สวัสดีครับผมนะพอไปห้องน้ำชายห้องน้ำชายจะ มีไอ้หนวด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 ไอ้ลุงหนวด เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ยังไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียน โอเค เรามาครับผม เดี๋ยวโอเคไปครับเก็บไว้ ต้องรอค่ายนั่นอย่างเดียวผม นี่ล่ะเปิดไปครับไม่รู้เปิดทำไมไม่รู้ บริการ โอเคตอนนี้ก็ต้องโอ้โห เดี๋ยวรู้สึกว่า ในนี้เราจะต้อง ปิดประตูแล้วก็เปิดมาครับผม นะเดี๋ยวก่อนนะผมนะ ผมจะบอกไว้เลยว่าอันนี้ให้เราทิ้งปืนตรงนี้นะผมนะ ทิ้งไว้บนนี้ก็ได้ <laughs> นะ เอามาโอเคแล้วก็เก็บ Silver Bullet ผมนะ ต้องเก็บ Silver Bullet ไว้นะไม่งั้นแย่แน่นอน เฮ้ยก่อนเก็บอย่าพึ่งครับเดี๋ยว เราจะต้องหยิบมาผมนะเดี๋ยว ต้องรอว่าไอ้นี่เดินมาแล้วเดินมาแล้วไอ้นี่จะเข้าไหมอย่านะมึงเข้ามากูเล่นเลยนะอย่าเข้ามา มึงเข้ามาด้วยเหรอ ได้เดี๋ยวจัดให้ครับพี่ มึงเข้ามา2คนไป โอเคเรียบร้อยครับไม่มีใครรู้ เยี่ยมยอด ไปครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ได้เวลา เอาของใส่ ให้ว่องไปครับ ไปห้องน้ำยิงครับผมเหมือนว่ามีอะไรขึ้นโอ้โหเลือดกระจายคือผมเป็นพนักงานครับอย่ามาสงสัยผมว่า <laughs> โอ้เต้นลีลาดเนาะ โอ้ตรงนี้หน่วงนิดๆนะ โอเคครับตรงนี้ก็ให้เรา นับ
Gonna have to search you, sir.
หยุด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 คุณจะเข้าไปไม่ได้ ทำไมครับ แล้วคุณต้องโดนการตรวจก่อนนะ โอเคผ่านไปได้เดี๋ยวขีดขีดขีดอย่าขีดนะขีด กูตบลั่นเลยนะขีด ขีดแม่งพากลัวมากเดี๋ยว จะติดไปตรงไหนดีวะ ไปตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ จุดแดงจุดแดง นั่นไงโอเคติดไปจุดแดง อีกจุดหนึ่ง กูไม่มึงรอดไปได้หรอก เข้ามาสองฝั่งมึงโดนหมดอะ แล้วก็มา รออย่างเดียวผม เดี๋ยวก่อนตอนนี้ก็ ไปดูภารกิจตอนนี้ โอเคครับเหลืออย่างเดียวคือ ฆ่าไอ้มูฮัมหมัดหาอะไรเนี่ย ไปครับออกไปข้างนอกครับ เก็บก่อนโอเค ออกไปข้างนอกครับคือผมออกไปข้างนอกได้ไหมครับโอเคครับบ๊ายบายครับผมนะแล้วก็เราก็รอนะผมนะ ตรงมุมไหนมุมหนึ่งก็ได้ครับ นะครับ เฮ้ยอย่า รู้สึกว่าโอเคยังไม่มีใครพบศพ อันนี้ก็ สลบ ตอนนี้เรามีความรออย่างเดียวครับโอ้โหตอนนี้ก็คือแบบ เยอะเดี๋ยวก่อนตอนนี้เราต้องรอไอ้พวกนั้นนะผมอยู่ไหนกัน มันจะไปที่ไหนอ๋อมันลงมาแล้วผมลงมาแล้วมันจะลงมา แถวไหนครับแถวนี้ครับผมนะต้องรอผมนะภารกิจ mission นี้เราจะต้องรอนะผมนะ อย่ารีบร้อนนะเหมือนเมื่อกี้นะพะ fail ไป2รอบเดี๋ยวผมจะลบแล้วกัน นะ หมุนก่อนอยากหมุนเว้ย นะ รอนานต้องหมุน Agent 47เอ้ย Agent 47ใส่แว่นแล้วมันดูไงไม่รู้ เดี๋ยวก่อนตอนนี้เป็นไงบ้าง โอเคตอนนี้กำลังเข้ามาตอนนี้เราติดไป2ที่ครับผมนะไม่เป็นไรครับผมนะ มันถึงมันอยู่ตรงนี้มันก็โดนนะผมโดนแน่นอนโอเคไปครับ เข้าไปอะไรอีกอะ หมุนทำไม อ๋อบอกอากาศมั้งนะ โอเคครับ เดี๋ยวก่อนเราขอดูชั้นโอเค Casino นะเดี๋ยวโอเคไป เดี๋ยวนี่โอเคไปเข้าใจนะเราต้องดูทางออกด้วยนะทางออกอยู่นี่โอเค แล้วไงเข้าไปหัวหมัดเข้าไปแล้ว ถือไปเลยครับ เป็นไง เข้าไปแล้วไงต่อ ไปไหน เข้าไปดิเข้าไปนั่งเข้าไปนั่งเข้าไปนั่ง เดินทำอะไรอยู่วะ ต้องรอผมนะไอ้นี่มัน เดินไปไหนก็ไม่รู้นะ
Politics is so boring.
เดินเข้าไปเดินเข้าไป นั่นแหละ ตูมเกือบกูก็คัน ไปครับกระตุกตื่นโอ้ยระเบิดระเบิดโอ้ยนะมัวเข้าไปในฝูงชน นะ โอเคเรียบร้อยครับเจอ exit นะไป เปิดประตู เยี่ยม ไปแล้วเว้ย เย้ let's go ฮู้ได้อะไรนะโฮลัมโฮลัมนะ โอ้ค่ะแล้วเราเข้าไปเยอะๆเลยนะ ต่อไปก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับงานเลี้ยงนะครับ Devil กับ Angel นะ ถ้าเดาไม่ผิดนะ โอเคก็นะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เหมือนเดิมครับ เรื่องราวก็ใกล้จะจบไปแล้วนะครับ ก็ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับผม